ฝันว่าฟันหัก คุณฝันว่าฟันหักใช่ไหมครับ ฝันที่หลายคนรู้สึกไม่ดีตั้งแต่ตื่นขึ้นมา เพราะมันมักมาพร้อมกับความรู้สึกสูญเสีย และในความเชื่อไทยมันอาจเป็นสัญญาณของข่าวร้ายบางอย่าง วิเคราะห์ตามความเชื่อพื้นบ้าน ในตำราโบราณไทย การฝันว่าฟันหักมักถูกตีความว่าเป็นลางแห่ง การสูญเสียโดยเฉพาะฟันหน้าหรือฟันล่าง มักเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้อง หรือผู้ใหญ่ในครอบครัว บางตำราระบุชัดว่าหากฟันหลุดโดยไม่มีเลือด แสดงถึงการจากลาโดยสงบ แต่หากฟันหลุดแล้วมีเลือด หรือรู้สึกเจ็บ อาจสื่อถึงเหตุการณ์ไม่คาดคิด หรือการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งอาจไม่ใช่การสูญเสียแบบร้ายแรง แต่อาจเป็นการเปลี่ยนแปลงทางใจ เช่น ความสัมพันธ์ หรือการตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิต ให้ความหมายญาติผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวอาจเจ็บป่วย มีเหตุให้ต้องห่างจากคนใกล้ชิด อาจเป็นสัญญาณให้เตรียมใจรับมือกับการเปลี่ยนแปลง ในบางกรณี อาจหมายถึงการตัดสินใจที่จะปล่อยอะไรบางอย่าง เพื่อเริ่มต้นใหม่ ตีเป็นเลขเสี่ยงโชค เลขเด่น ศูนย์ สี่ แปด เลข สอง ตัว ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ แปด แปด สี่ เลข สาม ตัว แปด สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สี่